ว้าย
ไม่ไม่ไม่ ก็คือกดเร็วอย่างเดียวแต่ตอบไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเราจะแต่งตัวเหมือนกันนะนีน่า
ไม่อยากเป็นพวกเดียวกันน่ะ
อีกเยอะบอกเลยกว่าจะได้เป็นพวกเดียวกันดูสภาพสิตอนนี้
<laughs>
เกิดอะไรขึ้นนีน่า
นั่นสิค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราทักทายผู้ชมกันก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NARIT Channel นะคะ อี พี ที่ สิบเก้า กับนีน่าแล้วก็จี๊บนะคะ
ครับซึ่งวันนี้วันนี้เกิดอะไรขึ้นนีน่า
แปลกแปลก
แปลกๆใช่หน้านีน่าก็ดูแปลกไปนะอ่ะถอดแว่นก่อนไหม
แปลก เอาโอเคถอดแว่นกันก่อน
ไม่ต้องตกใจไปครับ วันนี้เราจะให้พี่ๆทั้งสองคนมาแข่งกันว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งแฟนพันธุ์แท้ NARIT
เจ้าแห่งแฟนพันธุ์แท้ NARIT
อื
อื
ม
มก็ไม่น่ายากนะ
ชิล
อืมเราทำงานกันมากี่ปีแล้วนะนีน่า
นี่น่ากับจี๊บนี่น่าจะพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่เข้ามาทำงานประมาณหกหกปี
เหรอ
ก็นานอยู่ เพราะงั้น แฟนพันธุ์แท้ NARIT เหรอ ไม่ยาก
<laughs> ขี้โม้จริงๆเลย
กติกาการแข่งขันศึกท้าชิงแฟนพันธุ์แท้ NARIT พิธีกรทั้งสองคนต้องแข่งกันตอบคำถามเกี่ยวกับ NARIT ซึ่งจะมีทั้งหมด เก้า ข้อ ใครที่กดปุ่มได้เร็วกว่าจะมีสิทธิ์ตอบคำถามข้อนั้นก่อน โดยต้องตอบคำถามให้ถูกต้องจึงจะได้รับคะแนน หากตอบผิดอีกฝ่ายสามารถขโมยคะแนนได้ ผู้ที่มีคะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ และผู้ที่ตอบผิดจะต้องโดนลงโทษ และนี่คือกติกาของศึกท้าชิงแฟนพันธุ์แท้ NARIT มาเริ่มกันที่คำถามแรก โลโก้ Princess Sirindhorn at Soul Park มีดาวทั้งหมดกี่ดวง
ไม่ไม่ไม่ ขอตอบว่าเจ็ดดวง
ยังไม่ถูกนะครับ
แป๊บนึง เรา ความมั่นใจในตอนแรกมาจากไหนกันเหรอแป๊บนึง
มีทั้งหมด แปด ดวงนะครับ
โอ
แปดดวงเห็นไหม้ใกล้แล้วเมื่อกี้
แปดดวงจำไม่ได้แฮะ
โอ้โหอย่าย้ำว่าไม่ต้องย้ำก็ได้ไม่แต่แบบมัน
ไม่อันนี้มันเพิ่งเปิดสามปีเอง
ใช่ขออ้าง
ขออ้างแหละ เห็นโลโก้ทุกวัน ไม่รู้
โอเคเลยอ่ะไม่มีใครถูกนะครับข้อแรก
ค่ะ โอเคข้อนี้ก็ศูนย์ไปนะคะ
มาที่คำถามที่สองครับ NARIT เป็นองค์กรประเภทใด และอยู่ภายใต้กระทรวงใด และยกตัวอย่างองค์กรที่ใกล้เคียงมาสามองค์กร
อ้าว
โถ่เอ้ยนี่น่าทำไมกดช้างเลยอะ
เฮ้ย
องค์กรประเภทใดเป็นองค์การมหาชนครับ แล้วก็อยู่สังกัดกระทรวงชื่อเต็มอะไรวะกระทรวงอวครับต้องตอบชื่อเต็มไหม
ขอขอเสริมได้ไหมคะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ
สรุปใครตอบ ก็คือกดเร็วอย่างเดียวแต่ตอบไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
โถ่เอ้ย
คะแนนควรจะเป็นของใครดีคะเนี่ย
แล้วก็ยกตัวอย่างใกล้เคียงก็เนี่ยกรมสรรพาวุธอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
โอ้
แล้วก็มีมูลนิธิขาเทียมก็อยู่ใกล้ๆ
ก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันค่ะ
ไม่ได้เหรอ เอาก็ใกล้ไปเลยไม่กี่ร้อยเมตรเองเนี่ย ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ตายแล้วแล้วองค์การมหาชนมีอะไรบ้างเนี่ย
องค์การมหาชนในกระทรวงเดียวกันกับ NARIT เนี่ยก็จะมาทางวิทยาศาสตร์เหมือนกัน อย่างเช่น เอ็น ไอ เอ ค่ะ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนก็ใช่ หรือว่าจะเป็น จิสด้า นะคะ เป็นต้น
งั้นทั้งคู่เสมอกันครับ
โอเค
ก็ทั้งคู่สามารถ control อีกฝ่ายได้
โอ้โห
งั้นลองมาเลือกของตกแต่งให้ฝ่ายตรงข้ามกัน
โอเค
โอเคค่ะ
ลุกไปเลือกได้เลยใช่ไหม
เลือกได้เลยครับ
จิ๊บเอามงกุฎไปใส่ไหม
อุ้ย <laughs> ชิ้นแรกเอาเลยเหรอ
<laughs> เอาเหรอ
อันนี้นะครับให้นิน่าแต่ว่าขอกลับด้านได้ไหมใส่แบบนี้
แย่อะ
<laughs> เขาไม่ได้ห้าม
เอ๊ะ
<laughs> เออเห็นไหมก็น่ารักดีเห็นไหมเป็นสีขาว
อ่ะส่วนจิ๊บเอานี้ไปเลยนะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณที่เลือกสิ่งที่ดี
คำถามต่อไปคำถามที่สามได้แก่ จงบอกที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของสำนักงานใหญ่NARIT พร้อมบอกรหัสไปรษณีย์ให้ครบถ้วน
<laughs>
<laughs> ขอโทษทีนะ
เอาเลย <laughs> เอาเลยจ้ะ
ก็จากการส่งของที่ระลึกนะคะให้กับ
อ๋อ
ลูกเพจนะ ก็ที่ตั้งของสถาบันของเรานะคะ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรที่อยู่ก็คือ สองร้อยหกสิบ หมู่สี่ ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ห้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ค่ะ
โอ้โหอืมเอาคะแนนไปเถอะ
ที่นี่เนี่ยเป็นสำนักงานใหญ่ของNARIT หลายคนจะคิดว่าอยู่ที่กรุงเทพนะคะ แต่ที่จริงคือเราอยู่เชียงใหม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะมีหอดูดาวในกำกับเนาะเป็นหอดูดาวภูมิภาคที่อยู่ตามภาคต่างๆ
อ่า
แล้วก็มีสาเหตุที่ว่าทำไมสำนักงานใหญ่ของเราเนี่ยมาตั้งที่เชียงใหม่ เพราะว่าสิ่งก่อสร้างแรกเริ่มเลยเนี่ยค่ะ ก็คือหอดูดาวแห่งชาติ
บนดอยอินทนนท์ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแปลว่าพี่จี๊บต้องโดนลงโทษในข้อนี้ไปนะครับ
มาเลย
เย้ในที่สุดก็
สวมมงขอบคุณนะ
<laughs> ไหนดูหน้าหน่อยสิอุ้ยสวยเป็นพิเศษ
<laughs> สวยกว่าเธอแล้วตอนนี้
<laughs> ยอมเลยค่ะเนี่ยยอมเลยเนี่ย โอ้โห
เราจะเราจะขยับยังไงขยับหัวยังไงให้ไอ้นี่ไม่หลุดเนี่ยคอก็จะแข็งอย่างนี้ตลอดทั้งคลิปแล้วนะ
น่าสนใจมากเลยนะคะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เราไปคำถามข้อต่อไปกันเลยนะครับ หอดูดาวของNARITมีกี่แห่งและอยู่จังหวัดใดบ้าง
อุ้ย
ไม่ทัน
โธ่เอ้ยนี่นะ
จิ๊บก็ตอบให้ถูกแล้วกันนะคะเออ
ทำไมช้าจังเลยอ่ะ มาในเชียงใหม่เนี่ยมีสองแห่งหอดูดาวมีสองแห่งก็คือมีที่แอสโตพาร์คแล้วก็มีที่อดอยอินทนนท์ฉะเชิงเทราก่อนก็ได้อีกหนึ่งโคราชแล้วก็สงขลาแล้วก็ขอนแก่นครับ
ที่จริงมันมันแบ่งละเอียดกว่านี้นิดนึง
แบ่งละเอียดกันนี้แล้ว
เออ <laughs> ถ้าเกิดเป็นหอดูดาว
เอายังไงสิ ครับ
ภูมิภาคสำหรับประชาชนที่เราเปิดให้บริการ มันจะมีที่นครราชสีมา ฉะเชิงเทรา สงขลา ขอนแก่น แล้วก็พิษณุโลกค่ะ
มีสนุโลกด้วยเหรอ
อืมกำลังสร้างอยู่
กำลังสร้างอยู่ก็เอาเหรอ
แล้วก็จะมีเป็นหอดูดาวที่จี๊บบอกก็คือบนดอยอินทนนท์
ครับ
ค่ะ หอดูดาวแห่งชาติเป็นหอดูดาวแรกของNARITเนาะ แต่ว่าอันนั้นจะเป็นสำหรับนักวิจัย
อืม
แต่ที่แบบเป็นหอดาวภูมิภาคสำหรับประชาชนเนี่ยก็คือเปิดให้บริการทุกวัน
ครับ หอดูดาวเหรอถ้าดูดาวก็
อืม
Public Night ทุกคืนวันเสาร์ครับ
อ่า
อะไรขำอะไรตอบได้อยู่
ตีว่าข้อนี้สองคนรู้ใกล้ๆกันแต่ยังมีอีกที่หนึ่งที่ยังไม่มีใครได้
เฮ้ยไม่ใกล้
mention เลย ถ้าใครตอบถูกก็จะชนะข้อนี้ไป โอเคนะครับ
ค่ะ
สาม สอง หนึ่ง
ขอโทษทีนะ
ที่ไหนอีกอะ
หอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติค่ะ อยู่ในห้วยฮ่องไคร้ที่ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นหอสังเกตการณ์ที่ต่างออกไปจากทุกๆหอดูดาวที่เราพูดมาก่อนอันนี้ เพราะว่าเป็นหอสังเกตการณ์ในช่วงคลื่นวิทยุ
ใช่เอาไว้ดูดาวแต่ว่าไม่ใช่ช่วงคลื่นที่ตาเรามองเห็นแล้วกันเอาไว้รับคลื่นวิทยุแต่เขาก็เรียกว่าหอดูดาวครับ
ถ้างั้นข้อนี้ก็แปลว่าพี่จี๊บโดนขโมยคะแนนไปนะครับ
อ้าวจริงเหรออะไรนี่โอ้ แป๊บนึง
<laughs> เดี๋ยว
ทำไมมันมี <laughs> ทำไมมันมีสี่นิ้วอ่ะหนึ่งสองสามสี่หรือยังไงพี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
มาสู่คำถามข้อที่ห้า คำถามก็คือ จงยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่เป็นผลงานจากการวิจัยและพัฒนาโดย NARIT มาสามอย่าง
ทำไมฉันกดไม่ทันตลอดเลย
สามอย่างใช่ไหมครับเทคโนโลยีที่ NARIT พัฒนานะครับแขนเทียมหนึ่งละ
อืม
แล้วก็ข้อสะโพกเทียมสองแล้วก็เครื่องช่วยหายใจอีกอันหนึ่ง
อ่า
สามนะครับจริงๆจะตอบอันที่ยากกว่านี้แต่นึกไม่ออกนึกชื่อไม่ออก
ถูกต้องนะครับ
เย้
อ่ะใครมีเสริมไหมครับ
ที่จริงอ่ะมีก็มีหลายชิ้นงานเลยเนาะที่ที่จีพูดมาเมื่อกี้ก็จะเป็นด้านการ
ครับผม
spin off เทคโนโลยีดาราศาสตร์ไปสู่เทคโนโลยีทางการแพทย์
อืม จริงๆที่จะตอบเนี่ยก็คือมันจะมีพวกอะไรนะที่เราพัฒนากล้อง สองจุดสี่ เมตรอะ Exospec แล้วก็อะไรสักอย่าง Focal Reducer อะไรพวกนั้นก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์แบบเฉพาะทางมากๆที่นักดาราศาสตร์เราพัฒนาขึ้นมาเองเพื่ออัปเกรดไอ้กล้องตัวนี้แหละ
Focal Reducer มี ใช่ ใช่ ข้อเมื่อกี้เราพูดถึงหอดูดาวในประเทศใช่ไหมที่จริงเรามีหอดูดาวในต่างประเทศด้วย
อืมอืม
แล้ววิธีที่เราจะสามารถควบคุมหอดูดาวข้างบนในกำกับของเราเนี่ยเขาก็เลยเขียนโปรแกรมหนึ่งที่เรียกว่าระบบควบคุมกล้องโทรทัศน์อัตโนมัติขึ้นมา
อ่า
หรือที่คน NARIT จะเรียกกันว่า ที อาร์ ที ค่ะ
อ้าวนี่ข้อมูลเยอะนะนี่นะเก่งเหมือนกันนะเนี่ยแต่เสียดายเนาะกดไม่ทันไม่เป็นไรนะ
ก็ไม่รู้ว่าความแฟร์คืออะไรอะนะ กดได้แต่ตอบได้แค่นิดเดียวแถมยังตอบเกือบไม่ครบด้วย
เอ้า ก็เขาเอาตอบเร็วปะกดเร็วปะเธอกดช้าเอง
โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ตามนั้นแหละตามกฎกติกาเนาะแล้วก็เคารพกฎกติกา
อืมเนื่องจากกระแสวันพีซกำลังจะมาครับโซโลใช่ไหม
อ่า
เขาเวลาเขาใช้ดาบเขาใช้สามอันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนึงถือสองข้างนี้อีกอันนึงเอาไว้ไหนรู้ไหม
ครับ
คาบจัดไป
ว้ายมาไปแล้ว
คาบไปเลย
แย่มือใครบ้างก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไรมันจะทำยังไงเนี่ย
ไม่ต้องคาบกัน พูดเล่นพูดเล่นเธอทำท่าแค่ว่าเราได้โลโลโนอาโซโลเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ
ตอนนี้พี่จี๊บก็ตีตื้นมาเป็นสองคะแนน และพี่นีน่าสามคะแนน แต่ว่าข้อต่อไปอาจจะพลิกเกมได้ เพราะว่าข้อต่อไปมีมูลค่าถึงสองคะแนน
เอ๊ะ
สองคะแนนเลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับ คำถามนั้นก็คือ นักวิจัย NARIT มีกี่สาย แบ่งเป็นอะไรบ้าง
เย้นักดาราศาสตร์ของ NARIT เนี่ยแบ่งออกเป็น หกสายก็จะมีดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะจักรวาลวิทยาและฟิสิกส์พลังงานสูง ฟิสิกส์ดาราศาสตร์ดาวฤกษ์ดาราศาสตร์วิทยุโบราณดาราศาสตร์อีกอันนึงคืออะไร
สุดท้ายครับสุดท้าย
อะไรอ่ะ
แล้วโบราณศาสตร์จริงๆมาทีหลังสุดด้วยนะ
ใช่ อ่ะ วิทยาศาสตร์บรรยากาศค่ะ
ถูกต้องนะครับ
ทั้งหมดเลยเหรอ มันคืออะไรอะเสื้อเหรอ
<laughs> มันก็เป็นเสื้ออีกอย่าง
อืมแล้วเริ่มร้อนแล้วนะตอนนี้
และคำถามข้อที่ เจ็ด นักดาราศาสตร์และเจ้าหน้าที่สารสนเทศดาราศาสตร์มีความต่างกันอย่างไร
อันเน่โถ่เอ้ยหลักๆแล้วก็คือ นักดาราศาสตร์เนี่ยก็คือจะเป็นนักวิจัยเขาก็จะทำแค่วิจัยของเขาเลยเขาอยู่ใน key sci ไหนเขาเชี่ยวชาญด้านไหนเขาจะทำวิจัยทำ paper ตีพิมพ์ออกมาส่วนเจ้าหน้าที่สารสนเทศดาราศาสตร์เนี่ยจะเป็น
เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ <laughs> แต่งตัวแบบนี้ใส่มงกุฎแบบนี้มีถุงมือแบบนี้ผู้เล่นไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเจ้าหน้าที่สารสนเทศดาราศาสตร์เนี่ยก็จะทำงานในเชิงแบบสื่อสารเอาเรื่องยากๆในดาราศาสตร์เนี่ยสื่อสารออกไปถึงประชาชนทั่วไปทุกๆช่องทางเลยที่เป็นการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นสิ่งพิมพ์อะไรต่างๆทำ booklet ทำแผ่นพับทำโปสเตอร์ทำนิทรรศการดาราศาสตร์บรรยายท้องฟ้าจำลองรวมไปถึงทำเว็บไซต์ทำโซเชียลมีเดียเขียนบทความทุกอย่างเลยที่ทุกท่านเห็นผ่านสื่อไม่ใช่แค่วิชาการนะจริงๆแล้วก็ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ก็ทำส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ถ้าจีบเขียนบทความมาหนึ่งเรื่อง
ใช่
คนที่เอาเผยแพร่ให้กับประชาชนก็จะเป็นนีน่าแล้วก็ฝ่าย พี อาร์ ที่ต้องมา edit ให้มันเป็นคำที่สวยงาม
ก็ข้อนี้ใครได้คะแนนไปก็ตามนั้นเลยนะครับกี่คะแนนนะข้อนี้ห้าคะแนนใช่ไหม
คะแนนเดียว
เอาคะแนนเดียว <laughs> โอ้ยกูตอบซะยาวเลย
ฉันไม่อยากรวมกลุ่มกับจี๊บอะ
เราจะแต่งตัวเหมือนกันนะนีน่า
ไม่อยากเป็นพวกเดียวกันน่ะ
อีกเยอะบอกเลยกว่าจะได้เป็นพวกเดียวกันดูสภาพสิตอนนี้
<laughs>
คำถามข้อนี้มีสองคะแนนเช่นกัน NARIT มีเจ้าหน้าที่ นักวิจัย และวิศวกรทั้งหมดกี่คน และถ้าอยากทำงานที่ NARIT ต้องเรียนจบด้านใดมา
กดช้ากันจัง
เจ้าหน้าที่มี ประมาณสองร้อยห้าสิบคนครับที่เราเห็นในสื่อที่เราสื่อสารไปต่างๆเราจะเห็น นักดาราศาสตร์วิศวกรแล้วก็หลักๆแล้วเนี่ยวิศวกรก็คือแน่นอนต้องเรียนจบวิศวกรรมก็มีหลายสาขาเลยทั้งวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เมคคาทรอนิกส์ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆก็มีหมดเลยถ้าเป็นฝ่ายวิชาการนะครับฝ่ายผมเนี่ยส่วนมากแล้วจะเรียนจบวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์กันเพราะว่าก็จะต้องมีพื้นฐานฟิสิกส์รู้เรื่องดาราศาสตร์อะไรพวกนี้มานักดาราศาสตร์ก็แน่นอนก็ต้องวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เหมือนกันที่เป็นแบบนักวิจัยเลยนะก็จะต้องจบปริญญาเอกคือ NARIT ก็คือเป็นเหมือนองค์กรหนึ่งอะหน่วยงานหนึ่งบริษัทหนึ่งนี้แล้วกันมันก็จะต้องมีฝ่ายทั้งฝ่ายบุคคลฝ่ายการเงินเป็น back office ฝ่าย support ต่างๆนะครับที่คอยดูแลให้องค์กรสามารถดำเนินต่อไปได้อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ ก็ถ้าเก่งภาษาอังกฤษก็มีฝ่ายวิทยาสัมพันธ์ด้วยอันนี้ก็ทำงานกับองค์กรต่างประเทศบ่อย
อ๋อใช่
ก็ภาษาก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือฝ่ายนีน่าเอง ก็คือถ้าเป็นสายนิเทศศาสตร์หรือว่าสายทำสื่อก็ช่วยกันกับวิชาการในการเผยแพร่ดาราศาสตร์ไปสู่สังคม
ครับ
ค่ะ ก็คือสายวิทย์สายศิลป์ ชอบดวงดาวชอบอะไร
อ่า
ต่างๆ ก็มาอยู่มาทำงานที่ NARIT ได้
ใช่ครับ
ข้อนี้พี่นีน่าอยากขโมยคะแนนไหมครับ
ไม่ดีพี่ตอบครบแล้ว
อยากค่ะ พอดีว่าอยากจะตอบ
อ่า
จำนวนเจ้าหน้าที่ให้นิดหน่อย
อ่าครับ
เท่าไหร่อะ
ประมาณ สามร้อย กว่าคนแล้วค่ะ
เมื่อมันเป็นสองคะแนนครับ ก็เดี๋ยวแบ่งเป็นคนละคะแนนแล้วกัน
เอ้า
<laughs> เพราะว่าจำนวนที่ถูกต้องกว่าคือสามร้อยอัพแล้ว
อ๋อ โอเคสามร้อยแล้วเหรอ
ใช่ครับ
สามร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้กันไปคนละคะแนน
เย
เย้
มาถึงคำถามข้อสุดท้ายกันครับ NARIT มีภารกิจอะไร นอกจากการวิจัยและถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านดาราศาสตร์
มาลองตอบครับ คือเทคโนโลยีเหล่านี้ที่เราพัฒนาเนี่ย จริงๆแล้วมันมีเป้าหมายเพื่อที่จะพัฒนาคนให้เก่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีก
อืม ใช่ค่ะ
พอเราพยายามทำเทคโนโลยีที่มันยากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คนของเราอ่ะมันจะได้เกิดการพัฒนากลายเป็นวิศวกรที่เก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆตามเทคโนโลยีที่เราทำนั่นเองครับ
ใช่ใช่ ก็คือไม่ได้เพียงแค่ชิ้นงานกลับมา แต่ว่าเรายังได้คนที่มีทักษะเฉพาะในงานสายนั้น
ใช่ ถูกต้อง
มากขึ้นด้วย
อืม
นะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลถ้าเรามีคนอย่างนี้มากขึ้นนะมันก็จะช่วยยกระดับอะไรก็คือประเทศของเรา
อ่า
อืม
ถูกต้องครับ
ตอนนี้เราได้ผู้ชนะแล้วได้แก่พี่นีน่า
เย
เย้
้ เย่แบบไม่เต็มใจ
<laughs> สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงแล้วเนาะ และนีน่าก็เป็นผู้ชนะนะคะก็
จบสักทีครับ ครับ
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างสนุกไหม
ก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆแล้วกันที่เราเอามาลองเล่นกันใน NARIT Channel ครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าทุกท่านจะทั้งสนุกแล้วก็จะได้ความรู้ต่างๆ ข้อมูลต่างๆที่เราเล่าให้ฟังไป
ใช่ค่ะก็เกมโชว์วันนี้เนี่ยก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้รู้จัก NARIT มากขึ้นสำหรับ
อืม
NARIT Channel อี พี ถัดไปนะคะ ขอ spoil แล้วกัน
อืม
เราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับวิศวกรของ NARIT ซึ่งวันนี้เราก็ได้พูดถึงเขากันเยอะแยะเลยใช่แต่ความพิเศษก็คือใน
อืม พูดถึงเยอะมากเลย ครับ
อี พี ถัดไปเนี่ยเป็นวิศวกรที่เขาทำดาวเทียม
ว้าว โครงการ ที เอส ซี เหรอ
อยู่ภายใต้โครงการ ที เอสซี
อ่า
เอาล่ะ แล้วความพิเศษมากกว่านั้นก็คือทุกคนเป็นคนเมืองหมดเลยค่ะ
คนเมือง
คนเมืองที่หมายถึงคนในภาคเหนือของประเทศไทย
อ่าครับเพราะฉะนั้นเขาจะอู้เมืองไหมหรือต้องไปลุ้นเอง
อ่า ต้องรอดู ต้องรอลุ้นว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับ
วาย
NARIT Channel ใน
ครับผม
อี พี ถัดไปเนาะ
น่าสนุกจังเลย
โอเคค่ะ ติดตาม NARIT Channel ได้ทาง Facebook สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ แล้วก็ YouTube NARIT Thailand นะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ